สวัสดีครับ ผมอนุชิต thaicarpenter นะครับ คลิปนี้เป็นการนำโต๊ะเราเตอร์แนวตั้งแนวนอนนะครับ มาตีขอบอะคริลิก หรือว่าถ้าท่านจะประยุกต์เป็นตีขอบไม้ก็ได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็เป็นตัวเครื่องจักรตัวหนึ่งนะครับ ที่เราใช้ในการผลิตในสายการผลิตที่เราผลิตงานจริงๆเลยตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้เราก็ใช้หวีกดนะครับ เสร็จแล้วตัว อ่าดอกเราเตอร์ก็ยื่นออกมาเป็นแนวนอน ซึ่งเราก็จะตีขอบ อันนี้เป็นขอบอะคริลิกนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้เราก็ใช้ทำเพลทของเรานะครับ ปัญหาที่เกิดก็คือขอบอะคริลิก หรือว่าแผ่นอะคริลิกนั้นมาหนาไม่เท่ากันนะครับ ในแผ่นเดียวกันก็ยังหนาไม่เท่ากัน และแต่ละแผ่นก็บางอัน แปด มิล บางอัน เจ็ดจุดห้า เราก็มาปาดขอบให้เท่ากัน เพราะว่าเราต้องการขอบที่เสมอ นะครับ แล้วก็เท่ากันทั้งแผ่นเลยนะครับ แล้วก็ตีออกเพื่อที่จะเอามาวางบนโต๊ะ ที่เราทำเป็นเพจโต๊ะเลื่อยของเราเนี่ยแหละครับ หรือว่ามีจำหน่ายให้กับท่านเนี่ยนะครับ เราก็ใช้โต๊ะเราเตอร์แนวตั้งแนวนอนของเรานะครับ โดยใช้อุปกรณ์เสริมเพิ่มเข้ามานะครับ ให้ดู มีความมั่นคงขึ้นนะครับ ก็มี ตรงนี้ก็จะเป็น มีหวีช่วยกด แล้วก็มีตัว อ่าตัวนี้ก็ผมก็ทำตัวกั้นนะครับ เป็นเอาอะคริลิกมาใส่กาวร้อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราตี ไม้หรือว่าอะคริลิกเนี่ยก็จะ อะคริลิกเศษก็จะวิ่งเข้าหาเรา แล้วก็เป็นตัวกันเอาไว้ปะทะเอาไว้นะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ทำจำนวนเยอะ เศษอะคริลิกก็อาจจะเห็นไหมครับ เต็มเหมือนกองหิมะเลยนะครับ อันนี้จริงๆถ้าจะให้ดีอนาคตจะทำเป็นตัวดูดฝุ่นนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้ทำ ครับ ก็เป็นการทำเอามาใช้ประยุกต์จริงนะครับสำหรับตีขอบไม้ก็ได้นะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้กันนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม